ครับ สวัสดียามดึกๆนะครับเพื่อนๆ คืนนี้เราได้เมนูน้ำตกกัน แซ่บๆๆน้ำตกหมูครับ อร่อยอร่อยครับ มาครับ กินด้วยกันนะครับ น้ำตกหมูอร่อยอร่อยครับ คืนนี้ดึกไปหน่อยครับ เพิ่งเลิกงานครับ อร่อยอร่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอเป็นแรงใจให้ด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมเดี๋ยวขอตัว ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ แซ่บๆครับเพื่อนๆ อร่อยๆครับ มาได้ครับ